ในช่องนี้เราให้ข้อมูลการเขียนโปรแกรมที่เป็นประโยชน์พร้อมตัวอย่างโค้ดที่ใช้งานได้จริง คราวนี้เราจะพูดถึง Service Worker ใน TypeScript เราจะอธิบายเกี่ยวกับ Service Worker ใน TypeScript พร้อมตัวอย่างที่ใช้งานได้จริง การเปิดใช้งานคำบรรยายจะทำให้คำอธิบายโค้ดเข้าใจง่ายขึ้น Service Worker คือ Proxy สำหรับคำขอ Request ที่อยู่ระหว่างเบราว์เซอร์และเครือข่าย มันสามารถดักจับ fetch ควบคุม cache รองรับออฟไลน์และประมวลผลเบื้องหลัง เช่น Sync และ Push การใช้ TypeScript ทำให้มีความปลอดภัยด้านชนิดข้อมูล Type Safety และเพิ่มความดูแลง่าย Maintainability มาดูตัวอย่างการเปิดใช้ชนิด Web Worker ใน tsconfig.json เมื่อเพิ่ม Web Worker ลงใน Array Lib จะสามารถใช้ชนิดต่างๆ เช่น Service Worker Global Scope ได้ DOM และ Web Worker มีประเภทที่แตกต่างกัน ดังนั้นโดยปกติจึงแยกการตั้งค่า tsconfig.json สำหรับเบราว์เซอร์ แอปหลัก และ Service Worker ไฟล์ Service Worker จะถูกสร้างขึ้นที่เส้นทางที่ตรงกับขอบเขต Scope โดยปกติคือ root ของเว็บไซต์ /sw.js ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย Service Worker สามารถทำงานได้เฉพาะบน HTTPS หรือ localhost เท่านั้น ก่อนอื่นมาดูตัวอย่างการลงทะเบียน Service Worker จากสคริปต์ฝั่งเบราว์เซอร์ Main กระบวนการนี้จะลงทะเบียน Service Worker Scope หมายถึงช่วงเส้นทางที่ Service Worker สามารถควบคุมได้ ตัวอย่างเช่นหากคุณวาง /sw.js ไว้ที่ root โดยตรงและตั้งค่า Scope เป็น Directory root slash คุณจะสามารถควบคุมทรัพยากรทั้งหมดของทั้งเว็บไซต์ได้ ในทางกลับกันหากคุณระบุ Directory เฉพาะเช่น แอป เฉพาะเนื้อหาภายใต้ Directory นั้นเท่านั้นที่จะถูกควบคุม Waiting หมายถึงสถานะที่ Service Worker ใหม่ถูกติดตั้งและกำลังรอที่จะถูกเปิดใช้งาน ในขั้นตอนนี้ หน้าเว็บที่เปิดอยู่ยังคงถูกควบคุมโดย Service Worker เก่าอยู่จึงมักจะแจ้งผู้ใช้เพื่อขออนุมัติ และเมื่อได้รับการอนุมัติแล้วจึงเรียกใช้ Skip Waiting เพื่อเปิดใช้งาน Service Worker ใหม่ทันที วิธีนี้ช่วยให้คุณสามารถอัปเดตกระบวนการล่าสุดได้โดยไม่ต้องรอโหลดหน้าใหม่ Update File จะถูกเรียกใช้ เมื่อเริ่มต้นติดตั้ง Service Worker ใหม่ เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจะมี Worker ใหม่ถูกกำหนดไว้ใน Registration Installing ดังนั้นโดยการตรวจสอบ State Change คุณจะสามารถตรวจสอบได้ว่าการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ Install เมื่อใด นอกจากนี้หากมี Navigator Service Worker Controller อยู่แล้วหมายความว่า Service Worker เก่ายังคงควบคุมหน้าอยู่ ซึ่งเป็นโอกาสในการแจ้งผู้ใช้เกี่ยวกับการมีเวอร์ชั่นใหม่ เหตุการณ์ Controller Change จะถูกเรียกเมื่อ Service Worker ใหม่เริ่มควบคุมหน้าเว็บปัจจุบัน การโหลดหน้าใหม่ในขั้นตอนนี้จะทำให้กลยุทธ์ cache และการประมวลผลใหม่ถูกนำมาใช้ทันที แต่การรีโหลดอัตโนมัติอาจทำให้ประสบการณ์ผู้ใช้แย่ลง ดังนั้นควรโหลดหน้าใหม่หลังจากได้รับความยินยอมจากผู้ใช้ การให้ Service Worker รับ Post Message Type skip_waiting จาก Client และจากนั้นเรียกใช้ Self Skip Waiting คุณสามารถกระตุ้นให้อัปเดตได้ ต่อไปมาดูตัวอย่าง Service Worker ทั่วไปที่ทำ Caching ของแอป Shell เมื่อใช้ Service Worker ใน TypeScript การกำหนดชนิดข้อมูลที่ถูกต้องให้กับ Self จะมีประโยชน์ ใน TypeScript Self จะถูกกำหนดเป็น any โดยค่าเริ่มต้นดังนั้นหากไม่ได้กำหนดประเภทเพิ่มเติมจะไม่สามารถใช้การเติมข้อความอัตโนมัติ หรือตรวจสอบประเภทสำหรับ API เฉพาะของ Service Worker เช่น Skip Waiting หรือ Client ได้ หากระบุ Service Worker Global Scope จะช่วยให้ Auto Complete ทำงานป้องกันการใช้งานผิดและแยกการพัฒนาให้ปลอดภัยกว่าการเขียนสคริปต์ด้อมทั่วไป ตัวอย่างนี้แสดงการจัดการเวอร์ชัน cache ง่ายๆ โหลด cache ไว้ล่วงหน้าใน Install ลบ cache เก่าเมื่อ Activate และกลยุทธ์ cache ใน Fetch Cache First สำหรับไฟล์นิ่ง Network First สำหรับ API ในระหว่างเหตุการณ์ Install ทรัพยากรคงที่ของแอป App Shell จะถูกเก็บไว้ใน cache ล่วงหน้า โดยการเรียกใช้ Self Skip Waiting จะทำให้ Service Worker ตัวใหม่ถูกเปิดใช้งานทันทีทำให้ cache ล่าสุดพร้อมใช้งานโดยไม่ต้องรอการเข้าถึงครั้งถัดไป ในเหตุการณ์ Activate Cache เวอร์ชันเก่าจะถูกลบและทำให้ Service Worker เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอ นอกจากนี้โดยการเรียก Self Client Claim Service Worker ตัวใหม่จะสามารถควบคุมลูกค้าทั้งหมดได้โดยไม่ต้องรอให้หน้าโหลดใหม่ ใน Fetch สามารถดักจับ Request และควบคุม Response ได้ สามารถกำหนดกลยุทธ์อย่าง Cache First หรือ Network First ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการใช้งานออฟไลน์และประสิทธิภาพ หากได้รับ skip_waiting การเรียก self skip waiting จะช่วยให้คุณเปิดใช้งาน Service Worker ที่กำลังรอได้ทันที ส่งผลให้เวอร์ชั่นใหม่จะถูกนำไปใช้ตั้งแต่คำร้องขอถัดไปโดยไม่ต้องโหลดหน้าใหม่ Cache First จะตรวจเช็ค cache ก่อนและคืนค่าทันทีหากมีข้อมูล ถ้าไม่มีก็จะ fetch จาก network แล้วบันทึกผลลง cache เหมาะสำหรับไฟล์นิ่ง โค้ดนี้คือตัวอย่างการทำงานแบบ Cache First หากมีใน cache จะส่งคืนจาก cache ถ้าไม่มีจะ fetch จาก network แล้วบันทึกลง cache เหมาะสำหรับทรัพยากรที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง เช่นรูปภาพหรือ CSS Network First จะพยายามเรียกผ่าน Network ก่อน และถ้าล้มเหลวจะ fallback ไปที่ Cache วิธีนี้เหมาะกับ API ที่ต้องการข้อมูลใหม่ล่าสุด โค้ดนี้เป็นตัวอย่างการทำงานแบบ Network First ถ้าได้ผลลัพธ์จาก Network ก็จะบันทึกไว้ใน Cache ถ้าไม่ได้ก็จะคืนค่าจาก Cache เหมาะสำหรับข้อมูลที่ต้องการความสดใหม่ เช่นข่าวหรือผลลัพธ์จาก API stale-while-revalidate จะส่งคืนข้อมูลที่ cache ก่อน จากนั้นจึงค่อยอัปเดตข้อมูลใหม่จากเครือข่ายในพื้นหลังไปพร้อมกัน กลยุทธ์นี้สมดุลระหว่างความเร็วในการตอบสนองและความสดใหม่ของข้อมูล โค้ดนี้จะคืนค่าจาก cache ทันทีหากมีข้อมูล พร้อมทั้ง fetch ข้อมูลใหม่จาก network เพื่อนำมาอัปเดตใน cache ในเบื้องหลัง วิธีนี้ตอบสนองผู้ใช้งานได้เร็วและใช้เนื้อหาที่อัปเดตในการเข้าถึงครั้งต่อไป เหมาะสำหรับ UI หรือการส่งข้อมูลขนาดเล็ก ด้วยวิธีนี้คุณสามารถ compile sw.ts โดยใช้คำสั่ง tsc ได้ หากไม่เกิดข้อผิดพลาดคุณสามารถยืนยันได้ว่าการตั้งค่าและการกำหนดประเภททำงานได้ถูกต้อง การอัปเดต Service Worker ไม่ได้เกิดขึ้นทันที เวอร์ชั่นใหม่จะยังคงรอจนกว่าจะปิดแท็บที่เปิดอยู่ทั้งหมด ในที่นี้เราจะทำระบบเพื่อแจ้ง Client เมื่อเวอร์ชั่นใหม่พร้อมและ reload หน้าโดยปลอดภัยเมื่อผู้ใช้ดำเนินการ ในโค้ดนี้จะเรียก Notify Client Update เมื่อจบ Event Activate เพื่อแจ้งให้ Client ทั้งหมดทราบว่าเวอร์ชันใหม่พร้อมแล้ว Client Climb เป็น method ที่ทำให้หน้า Client ที่เปิดอยู่ทั้งหมดถูกควบคุมโดย Service Worker ใหม่ที่เพิ่งถูกเปิดใช้งานทันที โดยปกติ Service Worker จะเริ่มควบคุมหน้าเว็บในครั้งต่อไปที่โหลดเท่านั้น แต่โดยการใช้ Client Climb คุณสามารถควบคุมหน้าได้ทันทีโดยไม่ต้องโหลดหน้าใหม่ Client จะได้รับ SW Updated ผ่าน Event Message และแสดงข้อความแจ้งเตือนอัปเดตใน UI เมื่อผู้ใช้เลือก Reload จะมีการเรียกใช้ Window Location Reload ซึ่งจะอัปเดต HTML CSS และทรัพยากรอื่น ๆ บนหน้าเว็บเป็นเวอร์ชันล่าสุด สิ่งนี้รับประกันว่าการ cache และควบคุมโดย Service Worker ที่เปลี่ยนผ่าน Client Climb จะมีผลต่อหน้าเว็บทั้งหมด เตรียม /offline.html สำหรับการนำทางหลัก และให้ UI ที่เรียบง่ายแต่ยังสื่อความหมายได้แม้ไม่มีภาพหรือฟอนต์ หากเรียก API ล้มเหลวให้แสดงสถานะที่เก็บไว้ใน cache ล่าสุดหากเป็นไปได้และพยายามเรียกข้อมูลใหม่ในเบื้องหลังเพื่อปรับปรุง UX Precaching /offline.html ระหว่าง Event Install เพื่อให้สามารถตอบกลับหน้าเรียบง่ายเมื่อใช้งานไม่ได้ ในการเกิดเหตุการณ์ Fetch คุณสามารถตรวจสอบคำขอการนำทางโดยใช้ request mode เท่ากับเท่ากับเท่ากับ navigate เพื่อเน้นเปลี่ยนหน้าเว็บโดยเฉพาะ Fallback ไปที่ /offline.html เมื่อเครือข่ายล้มเหลวเพื่อให้สามารถแสดงเนื้อหาได้แม้ออฟไลน์ ต่อไป มาดูตัวอย่างการส่งข้อความแบบมีประเภทระหว่าง Client กับ Service Worker เนื่องจาก Service Worker ทำงานแยกจากวงจรชีวิตของหน้าเว็บ การสื่อสารแบบสองทิศทาง Bidirectional Messaging จึงสำคัญสำหรับการแจ้งสถานะและดำเนินการคำสั่ง การกำหนดประเภทให้ข้อความจะช่วยป้องกันการส่งข้อความผิดพลาด เปิดใช้งานการเติมโค้ดอัตโนมัติ และทำให้การพัฒนาของคุณเสถียรมากขึ้น การนิยามชนิดของข้อความ Message Type SWTO Client คือชนิดของข้อความที่ส่งจาก Service Worker ไปยัง Client Client SW คือชนิดของข้อความที่ส่งจาก Client ไปยัง Service Worker สิ่งนี้ช่วยให้คุณสามารถระบุประเภทของเหตุการณ์ที่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในการสื่อสารสองทาง ขั้นตอนประมวลผลที่ฝั่ง Service Worker Service Worker จะรับข้อความจาก Client และประมวลผลต่อไปตามชนิด Type ของข้อความ ถ้าเป็น clear_cache จะลบ cache และแจ้ง Client ทั้งหมดด้วย cache clear ถ้าเป็น ping ก็จะตอบกลับไปที่ Client ที่ส่งมาด้วย ping พร้อม timestamp แจ้ง Client ทั้งหมดจาก Service Worker ใช้ Client Match All เพื่อดึงแท็บ Windows ทั้งหมด ส่ง Post Message ไปแต่ละอันเพื่อ broadcast ข้อความ สามารถนำไปใช้แจ้งเตือนการอัปเดต SW Updated หรือข้อความผิดพลาด ประมวลผลที่ฝั่ง Client โดยการส่ง ping จาก Client และได้รับการตอบกลับจาก Service Worker คุณสามารถตรวจสอบได้ว่าการสื่อสารสองทิศทางทำงานถูกต้อง สิ่งนี้ช่วยให้ง่ายต่อการทดสอบสถานะการเชื่อมต่อและการจัดการข้อความ การกำหนดชนิดข้อมูลให้กับข้อความทำให้เห็นอย่างชัดเจนว่ามีmessage อะไรส่งรับได้บ้าง และช่วยให้ Auto Complete ตรวจสอบชนิดข้อมูลเพื่อเพิ่มความปลอดภัย Post Message ใช้สำหรับการสื่อสารแบบ1ต่อ1ส่วน Broadcast สำหรับแบบ1ต่อหลาย คุณสามารถพัฒนาฟีเจอร์สำคัญเช่น แจ้งเตือนอัปเดต SW Updated จัดการ cache Cache Clear และตรวจสุขภาพระบบ Ping ได้อย่างง่ายดาย การใช้ TypeScript จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยของชนิดข้อมูล Type Safety กับการเรียกใช้ Service Worker API และ Messaging ซึ่งส่งผลดีต่อประสิทธิภาพการพัฒนาและการดูแลระบบ การเข้าใจอีเวนต์ในวงจรชีวิต Install Activate และ Fetch และเลือกกลยุทธ์ Cache ที่เหมาะสมกับแต่ละกรณี เช่น Cache First หรือ Network First จะช่วยสร้างประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดีขึ้น ในการลงมือทำจริงควรเข้าใจกระบวนการจัดการเวอร์ชัน cache และการอัปเดตขั้นตอน อัปเดตไฟล์ Waiting skip_waiting และอื่น ๆ โดยการนำการสื่อสารแบบมีการกำหนดประเภทมาใช้ในการสื่อสารระหว่าง Client กับ Service Worker จะช่วยป้องกันการใช้งานผิดพลาด และสร้างระบบที่ขยายและดูแลรักษาได้ง่ายในระยะยาว คุณสามารถดาวน์โหลด Source Code สำหรับวิดีโอนี้ได้จากเว็บไซต์ทางการ หากคุณสนใจโปรดเยี่ยมชม URL ในคำอธิบายเพื่อช่วยในการเรียนรู้ของคุณ ขอบคุณที่รับชม กดติดตามช่องและตรวจสอบวิดีโอใหม่ของเรา